เอาละฮะ สวัสดีกันอีกครั้งนะครับสำหรับผมโมกับผม NEKOSHI กับเจสันโบรดี้ผู้นี้นี่เองครับวันนี้จะมาตามหาดีโดมหัศจรรย์ต่อแล้วก็ <coughs> แบบ บนเกาะที่น่าสะ พรึงสะพรุงหรือสะพรึงเนี่ยโอ้พูดติดขัดคำนี้ตลอดนะ บนเกาะที่อาจจะ โอเคตอนนี้เราจะมาทำภารกิจกันต่อชื่อว่า Triple
Now, for that rule sheet.
Mr. Q to stand cover early attack if provoke อ๋อ
Let's take care of those decapitalists.
Privateer นี่ก็จะหมายถึงพวกไอ้พนักงานน่าจะหมายถึง officer เหล่านี้ก็คือผู้เจ้าหน้าที่นั่นเอง ให้เราฆ่าแบบ stealth นะ เขาจะได้ไม่รู้ตัว โอ้ พยาบาล ขอแดกแล้วกัน <coughs> กำไปต่อครับ ก็ที่นี่คือวัดร้าง ไอ้วัดเก่าอะเราจะเข้าไปได้มา ว่าแต่มันอยู่ตรงไหนกัน มีกิ้งก่า เอ้ยไม่เขาเรียกตัวอาร์มาเกดดอนนะมังกร คอมโมโด ใช่ โอเคไม่มีใครให้เรา Kill 3 VIP and search for evidence นะ ผมอยากปล่อยมันจังเลยอะ ผมจะ ปล่อยสัตว์ป่าสู่ธรรมชาติฮะ ไอ้อยากออกมาเร็ว ออกมาเร็ว นี่ปล่อยสัตว์สู่ธรรมชาติครับ เป็นหน้าที่ของ ทหารอย่างเราอะ <laughs> ใช่ผู้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับ ให้เราฆ่า3 VIP นั่นเองนะ เราไม่ต้องสนใจมันนะ ตอนนี้ VIP แต่ VIP อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่คนหนึ่งครับ สวัสดี VIP ฉันต้องการนายนะ อันนี้คืออะไร อ๋อ
Let's get this shit done!
ว่าแต่เราจะฆ่ามันยังไงดีครับ ต้อง รอตอน stealth อย่างนี้แหละ ชึบ ได้แล้วฮะ ฮะ อ๋อ VIP อยู่นี่ เอ้า กูก็ไม่รู้ กูไปฆ่าอีกตัวหนึ่ง ให้ตายเถอะ พี่น้องแมวกันเลยทีเดียวฮะ ต่อไปคนต่อไปครับ เราจะไม่สนใจพวกแถวนี้หรอกแล้วว่าพวกนี้มันกิ๊กก๊อกครับ เด็กน้อยว่ะกำกะโหลกกะลาใช่ป่ะ สักทีนะ
Damn bugs.
ขอสักทีนะฮะ อะจู สักทีฮะ เพื่อความมันในจิตใจนิดหน่อย ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่เป็นคนโรคจิตขนาดนั้นครับ ผมจะ
Fucked up. I would know.
ต้องไปอย่างเงียบๆมาเดินค่อยๆเดิน
I've been to some fucked up places.
ถ้าเกิดทหารถือธนูเป็นไงวะ
You got that right.
อยากลองอยากลองอยากลอง
There was some big money rolling in during.
อยากลอง
Oh, Jesus!
นี่ chain takedown เพิ่งเคยลองครั้งแรกครับ โอเคเลยทีเดียว ไอ้นี่มีอะไรฮะ ว่าแต่ เป้าหมายต่อไปของเราคืออะไรเอ่ย ขึ้นไปข้างบนใช่ไหม อ๋อไม่ มันต้องไป ขึ้นดีครับ โอเค โอเคครับวิ่ง ตอนนี้เราเป็นทหารของหอยนะฮะในหอย อะโอ้สวัสดี หน้าตานายอ่ะเอ้ากำหน้าตานายดูดีมากเลยแต่ฉันดูดีกว่านะนี่ ที่ผมยิงปืนแบบไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นี่เพราะว่าเป็นปืนเก็บเสียงนั่นเองครับผมสบายใจ มากว่าแต่ทำไมมันเป็นแสงแวบๆอีกแล้วอะ เราต้องทำอะไรเนี่ย Kill VIP and search them for evidence นะครับ
Mind your business, recruit.
ขอเหอะกูอยากฆ่าพวกนี้มานานละอีกอ้วนๆนี่ ตัวอ้วนมันมักจะกินอร่อยกันเนื้อแน่นกรอบเกลียวเคี้ยวปดตุ้ยอะไรนี่มันเกี่ยวอะไรกรอบเกลียวโถ โอเคไปต่อ เอาเราก็โอ้โหมัน มี VIP กี่คนครับโอเคเดินเดินเดิน ว่าเราฆ่าแม่งทั้งหมดเนี่ยก็จบ ผมต้องมาเสิร์ชหลักฐานอีกรอบใช่ไหมเนี่ย อะไรวะเนี่ย ช็อกโลกฮะ ขอฆ่านี่แล้วกันสามเดินมาให้มาเจอกันละ เวลาโพลิกิตทำให้เราเจอกันนะนาย นี่แน่ หนึ่งทีเลย ฉันให้ ของแถมวันหยุดพักร้อนเลย นายได้หยุดพักร้อนแล้วหยุดยาว เฮีย search them for evidence evidence ก็คือหลักฐานนั่นเองครับผมจะหาหลักฐานได้จากไหน ผมฆ่ามันหมดบ้านหมดเมืองแล้วเนี่ย โอเคเอาใหม่เอาใหม่เดินทางมาเหมือนกับไม่คนไม่รู้ฮะโอ้สวัสดีที่นี่ที่ไหนเนี่ยโอ้โอเคไปต่อ ได้เสื้อกั๊กกันระเบิดเอ้ยเสื้อกอกระสุนวะเสื้อกั๊กกันระเบิดเลยเสื้อกอกันกระสุนเรียกก็เรียกไม่ถูกมันจะพยายามจะเรียกอะโอเคเรียกไปเลย ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อนี่เสียงมันคนคุยกันฮะเราต้องไปดูสวัสดีเพื่อน สวัสดี อ่ะลาก่อน อู้คนเยอะเลย สวัสดีเพื่อนอ้าวลาก่อน มาไปอีกคนนึงครับ โอ้โหเฮ้ยที่นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่มีคนตายอะฮะ เนียนเนียนเนียน มันเห็นครับไอ้นี่ฆ่าไม่ได้มันเห็น เราจะไม่ฆ่าฮะไปต่อสวัสดีเพื่อน อ้าวสวัสดี
Hey.
ฮะ อะไร มีอะไร ฉันแค่จะมาดูของนะสวัสดี สวัสดี เฮ้ยมีคนยิงกันมีคนยิงกันเกิดขึ้นอะไรฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ กูไม่รู้ กำ เหมือนมันจะรู้ฮะ โอ้ยกูล้มเลยแซด เหมือนมันจะรู้ฮะเอ้า VIP สวัสดี VIP ไม่เป็นไรครับผมไม่ต้องสเตลก็ได้ผมสบายใจอยู่แล้ว ผมไม่มีปัญหาเรื่องการบวกครับ ยิงเป้ายิงเป้าอู้เอาระเบิดอุ้ยหน้าสั่นไม่ใช่ครับจอสั่นครับไม่ใช่หน้าสั่นหรือเข้าใจถูกด้วย ยิงมาจากไหนวะ
He's trying to shoot us!
โอ้ ไปไหนแล้ววะ เอากูจะตายละ
Like us?
เปรี้ยวครับเปรี้ยวไปหน่อยครับเปรี้ยวเปรี้ยวเป็นน้ำมะนาวเลยน้ำส้มสายชูก็เปรี้ยวนะเว้ยไม่ใช่แค่น้ำมะนาวหมดยัง
Hey, who is this asshole?
ยัง สวัสดีฉันมาทำงานที่นี่ใหม่นะแต่ตอนนี้ฉันรู้สึกฉันไม่ค่อยชอบงานนี้เท่าไหร่ แต่ฉันลาออกไม่ได้หรอกนะฉันมีงานที่ต้องทำ
Still nothing. Last guy better be carrying something.
สวัสดีพี่ เพื่อนนายไปไหนหมดแล้วล่ะอ้าวกำ โอเคฮะได้ item มาแล้วผมก็หมด
Not the sheet. What is it?
ธุระที่นี่
No.
a note เหรอ a note a note ครับเป็นสมุดโน้ตนั่นเองอาจจะเป็น Death Note ก็เป็นได้เอาละฮะทุกคนก็มาอีกครั้งแล้วตอนนี้ <laughs> เมื่อกี้เกิดปัญหานิดหน่อยคือมีอยู่ดีช็อกครับมีคนโอ้ย มีคน call Garena มานั่นเองก็เลยทำให้ เกิดอาการ fail ครับต้องออก ก็กดหยุดเกมไปแล้วก็ปรากฏว่ากลับมาอีกทีต้องก็เป็นอย่างนี้แหละ เสร็จแล้วฮะ
Sam, I visited the temple.
ภารกิจ แค่เนี้ย
Got all three guys. Nothing.
ไม่มีใครมีอะไรเลยอ่ะสามคนเนี้ยเขาไม่มีอะไรกันเลยนะ
Yeah, but I did find a note.
แต่ฉัน เจอโน้ตด้วยแหละ
They're meeting in a couple of days. Apparently, it's important.
เขาจะมีการพบกันอีกไม่กี่วันเนี่ยอ๋อดีมากเลย ดีใจจังฮะ นี่ แต่ต้องฉันต้องเตรียมอะไรสำหรับฮอยแล้วล่ะมาด้วยกันป่ะ
Sure.
แน่นอน แน่นอนครับแน่นิ่งแน่นั่งไม่มีต้องเป็นแน่นอนเท่านั้นฮะ เดี๋ยวโอเคฮะสำหรับ part นี้โอ้ยกว่าจะเสร็จอันนี้ก็กินเวลาไปพอสมควรนะ จริงเพิ่งผ่านมา10 กว่านาทีเองเนี่ยเดี๋ยวขอเปรี้ยวแป๊บครับ ชุมชนคนกินเปรี้ยว อ๋อนี่เพื่อนกูนี่หว่าแสบงานงอก ไม่รู้ว่าตอนนี้คือผมเปรี้ยวครับผมเปรี้ยวฮะ ขอเปรี้ยวโอ้ย เปรี้ยวนี่ แงบ สบายอะโอ้รู้สึกสบายตัวจังเลยอะได้ทำอะไรแบบนี้กำฮะไป ได้รถครับเราก็จะเดินทางไปยังที่ต่อไปก่อนแล้วกันนะ มาแต่ที่ไหนนะ quest งั้นเหรอ quest ที่ไหน quest ต้องเข้าใจว่าคนเวลาคนทำ quest เสร็จหมดแล้วมันก็สบายตัวอย่างนี้แหละนะก็นี่มาหาแซมครับ แซมอีกแล้วเหรอลุงแซมครับลุงแซมหัวสักนกเขาแมว <laughs> จำได้เลยเพิ่งนึกออกอะเนี่ยโอ้โหเล่นอาจจะนึกออกแล้วมานึกออกใน part ถัดมา part ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยลืมนึก part ออกด้วยอ้าวกำเดี๋ยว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  เติมกระสุนแป๊บ อย่างที่ผมบอกไปนะครับคือสิ่ง สิ่งที่อำนวยการความสะดวกให้ผมเล่นได้เรื่อยๆนี่คือผมโกงเงินนั่นเองก็ใครอยากว่าอะไรก็ว่าครับผมไม่สนใจหรอกนะก็โกงเงินก็เป็นความสนุกส่วนตัวฮะ นี่มันไล่กัญชานี่ว่ะที่กูเผาไปตอนนั้นทำไมแม่งยังอยู่อากรรม ไปต่อฮะ สวัสดีลุงแซมเอาเป็นว่าคุยกันเสร็จแล้วเราก็คงจะ จบ part นี้แล้วกัน part หน้ามา เตรียมตัวเตรียมตัวฮะ รอเรือเป็นรอเรือรอลิงก็เป็นรอลิง <laughs> เอาอีกแล้วนะสัตว์นกเขาแมวอู้
Pirates.
ที่คุยกันนี่ผมมองนกเขาแมวเนี่ยครับที่จริงมันเหมือนกับหน้าหมาหน้าหมีหรือหัวกะโหลกนะบอกผมดูไม่ออกนะ แต่โอเคเอานะ
Okay.
เข้าใจนะ
Blitzkrieg! Seriously?
จริงเหรอมันทำอาหารอะไรครับ มีวิสแซม and the plan อะไรของมันวะ เฮีย ลุงแซมแกแม่งปัญญาอ่อนไปเนี่ยไม่ใช่ครับ แกสติดีหรือเปล่าครับเป็นว่าไปถ้าเกิดภารกิจนี้เร็วก็ทำแม่งเลยมา อ๋อไป ทำภารกิจพิเศษนะจริงๆแล้วเป็นคนของที่นี่เราจะต้องแอบด้วยเหรอ ไป ถ้ามึงขึ้นนะเอาไม่ใช่ครับมันไม่ขึ้น ว่าเรามาทางเนื้อมันขึ้น
There's been a fight.
มีการ
Yeah.
สู้กันอะใช่ละ
Hoyt will send dogs to clean out the bodies.
หอยส่งคนมาทำความสะอาดแล้วนะ
I will disarm the bomb! Cover me!
ฉันจะเคลียร์ระเบิดคุ้มกันฉันด้วย เคลียร์ระเบิดห้องสูบบุหรี่ เคลียร์ดิ เคลียร์ดิ งอกแล้วฮะมีคนมาเรามาเก็บ motherfucker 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 พ่องกันครับพ่องมันเอ้ยเอ้ย มาเอ้ย ไหนวะ ไหนวะ shithead อะไรวะ มากูหัวเห็ดเหรอไม่ได้หัวเห็ดนะเว้ย ไม่หัวเห็ดนะเว้ยใส่หมวกกันน็อกครับ fuck me เอาอยู่ดีอยาก fuck ตัวเองเอากำ สวัสดีห้อยเอาไม่ใช่แซม แบมบี้อะไม่ใช่แซมเกมจี้ มาจากไหน Lord of the Rings มาโอ้ยไฟลุก คนไฟเอายังไม่บินเนี่ยร้อนแรงเฉย ไปกัน โอเคปืนนี่ที่ผมใช้ชื่อว่า Shredder นะครับเป็นปืนพิเศษที่มันได้มาจากการปลดล็อกหลายอย่าง ก็รีบไป รีบไปปลดระเบิดดิครับพี่ครับโอ้ไปเองแม่งละ <laughs> ไม่รอแล้วชักช้าเสียเวลาเอาให้อยู่ใกล้แซมอีก ไงจ๊ะที่รักจ๋า รีบๆมาสิจ๊ะมันจะหลบหนีไฟไปถึงไหนครับ part นี้ไม่อยากตัดนะเว้ย อยากทำให้มันจบครับ ไปวิ่ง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 เอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่งเอาวิ่งเข้าวิ่งเข้า เชิญ เรียบร้อยครับ first bomb เสร็จแล้วไปต่อเลยโอเคครับไปก่อนนี้พังงาดครับ แล้วเราจะพังงาดเถอะในวงการของ privateer ไหน อยู่ไหน เห็นละ Headshot นะฮะ ว่าไงแดเนียล ระวังหลังฉันด้วยโอ้ฉัน ไม่ระวังหลังมันปล่อยแม่งโดนตุ๋ยซะจะดีไหมฮะ อย่าใช้ดีกว่าปืนอย่างนี้ ยิงไม่เคยจะโดนเนี่ย โอเคสบาย รู้สึกว่าคนพวกนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นกลุ่ม ของวาสหรือเปล่านี่แหละครับแล้วก็ ทางฮอยนี่เขาส่งคนมาเพื่อปิดปากอะไรนะเขาเรียกว่า clean นะมา clean body ทำความสะอาดก็ไม่ปิดปากแล้วก็คงจะทำการระเบิดที่นี่ให้หมดเลยล่ะ ยิงไม่เคยจะโดนจริงๆ ชักปืนโอ้ยเมื่อกี้ยืนทำอะไรวะ เชี่ยรถโอ้ยรถขนคน ฮิวก่อนครับไม่ไหวแล้ว โอเคครับวันนี้ผมเริ่มล้าแล้วฮะในการภารกิจนี้แม่งเหนื่อยฮะโอเคมีคนใช่ไหม หัวหายอ้าวกำเพื่อนหาย อีกแล้วเนี่ย เพื่อนหายนี่มันมีที่มาก็คือแบบกำลังแบบคุยกันอยู่ดีเอ้าเฮ้ยนายเป็นไงบ้างฮัลโหลฮัลโหลอะไรนะสวัสดีนะโอ้งั้นเหรอเป็นไงบ้างตุ้มอ้าวเพื่อนหายประมาณนี้ฮะ นี่แหละครับคือที่มาของคำว่าเพื่อนหายอะคิดขึ้นมาโดยผมเองอะ <laughs> ตลกแล้วขำอยู่คนเดียวนะ เอ้า กูไม่รู้กูยิงมันนะไม่ห้ามมาโอ้ ว่าแต่ เป็นอะไรกับปืนกันมากไหมครับไม่เคยเห็นนะสิท่าทางแบบไม่เคยเห็น ลิ้นพันกันครับไม่เคยเห็นปืนกลใช่ไหม เดี๋ยวทำให้ดูหน่อย ตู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  วู้ฮู้ ไม่เคยเห็นปืนใช่ไหมใช้ให้ดูเลยเนี่ยอะ เอาละดีเพื่อนเอาลาก่อน เอาละดีเพื่อน เอาลาก่อน เอาละดีเพื่อน เอาลาก่อน ปิ้ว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  รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะตอนนี้ไม่ไหวละ โห ไม่ต้องใช้แม่งดีกว่าไหมใช้แล้วแม่งเล่นยากฮะใช้ดีกว่า กำเฮ้ยเอาปืนกูขึ้นมา เป็ดเอ้ย งอกแล้วปืนผม ปืนหนูอยู่ไหน โน ปืนลงมา ไม่เป็นไรครับไม่ใช่ปัญหา ผู้มีความสามารถพิเศษ อย่างผมโอ๊ย เค งานงอก ไปแล้ว แซม เอารู้ว่านายรอด ทำไงกับหานี่ดีวะ ยิงขายิงเป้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 าโอ้ยเป้าเป้ามึงแข็งมากครับ มึงใส่เกาะกันเป้าหรือไงโอ้ยเจ็บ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 ต้องใส่เป็นกระจับเหล็กเสริมซีเมนต์กันเสริมคอนกรีตกันเลยทีเดียวเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย ให้ตายเถอะพี่น้องแมว เริ่มจะเหนื่อย มันเหนื่อยมันล้าตอนนี้ โอเค Kill the remaining ฆ่า pirate พวกสุดท้ายให้หมดแล้วก็ ถ้ามึงไม่ขี่คอปเตอร์มายิงแม่งเลย เอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไอ้ไม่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 หลบก่อนหลบก่อนหลบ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  เนี่ยรู้จักฮอกอายไหมฮะมันคืออย่างนี้ฮะ โอ้ โคตรเมพอ่ะโอ้ยโคตรแม่น ขิง ไปหนึ่ง ไป กิน กิน ไงล่ะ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 ธนูปักที่คอปเตอร์ไม้ไผ่โดเรมอนไม่ใช่แล้ว สำเร็จฮะพอดีแซม
Wunderbar.
วันเดอร์บาร์วันเดอร์บาร์ นี่ ฉันจะบอกหอยนะว่านายทำงานกับฉัน แต่เราต้องการ roll sheet นะ ฉันคิดถึงอะไรบางอย่างนะ ฉันนึกถึง เหมืองร้างอันนึงอะนะ ถ่ายรูปมาให้ด้วยเหรอกำพูดถึงอะไรวะหมายถึงดิวโดมหัศจรรย์หรือเปล่าครับ ก็เป็นว่าครับสำหรับ part นี้โอ้ยไอ้ยธนู อย่านะเว้ยธนูนี่โคตรรักอ่ะโอ้นี่ไงเจอแล้ว ผมก็งงว่ามันหายไปไหนอ่ะเอามาก็สำหรับ part นี้ก็คงต้องจบกันไปเพียงเท่านี้และตรงนี้ฮะก็ สำหรับ part นี้สวัสดีครับบานแจ้คราวหน้าจะจำเลข part ให้ได้